อากาศดีดีที่อยู่ในปอด อยากให้เธอมาแบ่งเอาไปจากปากแล้วก็มี
สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับ พาทุกๆคนครับ มาเที่ยวมอหินขาวครับมอหินขาวอยู่ที่ไหนหรือมอหินขาวอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูแลนคานะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ มอหินขาวแถวนี้นะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งเขาจะเรียกว่าสโตนเฮจแห่งเมืองไทยนะครับสโตนเฮจคือประติมากรรมครับของโลกครับ1 ใน 7อยู่ในประเทศอังกฤษนะครับ สงสัยคงจะคล้ายๆกับณตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือหินขาวนะครับ เป็นหินทรายขาว ที่มันเป็นแท่งแท่งแท่งอย่างนี้ฮะ มันเกิดขึ้นเพราะว่าระยะเวลาของโลกฮะหลายร้อยล้านปีมา เกิดการกัดเซาะพังทลายไปทั้งแสงลม แสงแดด แล้วก็เขาสันนิษฐานว่าย่านนี้เดิมทีสมัยก่อนอาจจะเป็นทะเลนะครับ ด้วยระยะเวลาหลายล้านปีผ่านมา ก็คงเหลือความแข็งแกร่งของหินทรายขาวอยู่ฮะเป็นแท่งเป็นประติมากรรมสวยงามให้เราได้รับชมกันทุกๆวันนี้นะครับ ก็นี่ฮะวันนี้อยู่ที่ชัยภูมิครับ มอหินขาวครับ มอหินขาวย่านนี้เดิมทีเมื่อสมัยนานมามากนะครับ เป็นเรื่องเล่าของชาวชัยภูมินะครับ ว่าบริเวณแถวนี้เดิมทีก็จะมีประชาชนมีบ้านเรือนอยู่พักอาศัยอยู่ย่านนี้นะครับ ปลูกไร่ทำมาหากินกันอยู่ แต่ต่อมานะครับ ก็มีผู้เห็นนะฮะทุกวันพระจะเห็นแสงขาวส่องสะท้อนออกมานะครับ ยามค่ำคืน เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์มาก ชาวบ้านก็สงสัยจะเกิดความกลัวกัน แล้วก็คงมีเรื่องราวอภินิหารกันต่างๆนานา ก็เลยย้ายออกไปจากบริเวณก้อนหินย่านนี้นะครับ ก็เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ครับเป็นอย่างนี้อันนี้คือเรื่องเล่านะครับ เรื่องเล่าจริงเท็จยังไงก็ไม่ทราบนะครับ แต่ว่าสวยงามแล้วกันครับ เป็นแท่งหินซึ่งแปลกฮะที่อื่นไม่มีมีมาตั้งโดเดโดเดอยู่ย่านนี้สวยจริงๆเลย สวยงามอลามตาครับตามสไตล์ของช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวนะครับพี่วุฒิก็เอาภาพดีๆ เอาสิ่งดีๆ เอาคลิปดีๆมาฝากทุกๆคนนะครับทริปนี้อยู่ที่ชัยภูมิครับ อย่าลืมกดติดตาม และก็กดกล่องของฝันเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปครับ ยิ่งใหญ่อลังการมากครับหินตรงนี้ หินนี่สวยครับ สวยด้วยแล้วใหญ่ด้วย เป็นของแปลกของมหัศจรรย์ก็ได้ฮะที่มีอยู่ณบริเวณแห่งนี้เท่านั้นนะครับสโตนเฮนจ์เมืองไทยครับ มอหินขาวจังหวัดชัยภูมิครับ อุทยานแห่งชาติภูแลนคาครับผม สวัสดีครับ